ไม่ว่าคนเรา จะพยายามเป็นพระเจ้ายังไง ยังไงเราก็ยังเป็นแค่คน ทำไมนายถึงยอมรับอะไรแบบนี้ทำไมนายกับอาชนาต้องทำแบบนี้ด้วย อาชนายังไม่ได้แต่งงานกับเจวานแต่นายกลับเจ็บขนาดนี้ แล้วในอนาคตล่ะ นายเคยคิดบ้างไหม นายคิดหรือเปล่า
ที่จริงแล้วสาธิต ถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้น อาชนาก็คงจะไม่ได้เดินหน้าต่อ และถ้าฉันไม่มา เธอก็จะไม่ให้อภัยฉัน ฉันเจ็บมาก แต่ฉันก็มีความสุข และตอนนี้ อาชนา ได้เจอคนดีๆแล้วล่ะ
ฉันจะขอพระเจ้า ให้อาชนากล้าพอที่จะเดินหน้า
ฉันทำพิธีต่อไม่ได้ถ้าเธอไม่มาส่งฉันมานาฟ
ขอให้โชคดี
แม่คะ เอาสัญลักษณ์แห่งรักมา เอามาให้หนูที
แม่รู้อาชู หลังจากจบงานแล้ว มันจะเป็นสิ่งแรกที่ลูกจะขอจากแม่ แม่เห็นลูกตอนไหน แม่ก็ภูมิใจนะ แม่เห็นว่าลูกนะมีความดีอยู่ในใจ ฟังนะ ลูกเอาแหวนกลับไปเถอะ แต่ลูกไม่ได้ใส่มัน นี่แหละที่แม่คาดหวังในตัวลูก ไม่ว่าความสัมพันธ์ของลูกกับเจวาดจะมาจากความรักไหม แต่ว่าเราก็ต้องทำตามพิธีนะ มันขึ้นอยู่กับความศรัทธา วันนี้ลูกยอมรับเจวานเป็นสามีลูกแล้ว เพราะอย่างนั้นนะจงอยู่ข้างเขา ด้วยความศรัทธานะ เข้าใจไหม
หนูจะพยายามนะคะแม่ หนูจะไม่ยอมให้แม่ ต้องโดนชาวบ้านต่อว่าอีก แต่หนูกลัวอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าหนูลืมมานาฟไม่ได้ล่ะ ถ้า ถ้าหนู
อาชู
แม่คะ วันนี้หนูห่างจากมานาฟมากขึ้น และในอนาคตระยะทาง มันก็จะต้องมากขึ้นอีก หนูไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลย แต่ว่าระยะทางนี้นะจะเป็นระยะทางระหว่างคนสองคน แต่ใจของเรายังโหยหากันอยู่ตลอด แม่รู้ใช่ไหมมันยากสำหรับหนูแน่นอน
อาชู การมั่นนี้มันยากสำหรับลูกมากนี่ แต่ว่าฟังนะ ลูกผ่านมันมาแล้ว ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้น และถ้าเราสร้างความสัมพันธ์ เราก็ต้องรักษามันเอาไว้ ถ้าเราทำได้ไม่ว่าอะไรแล้ว เราก็จะผ่านไปได้นะอาชู พระเจ้าสร้างเรามาแบบนี้ เราจะต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์นะ เราจะต้องพร้อมที่จะเปลี่ยน และเราจะต้องทำตามประสงค์ท่าน และใช่ ถ้าเจวานไม่ได้รับความยุติธรรม
ไม่แม่ มันไม่มีทาง เกิดขึ้น แม่คะ บอกหนูมาหน่อยสิ แม่มีทางที่จะทำให้หนู ลืมมานาฟ ได้บ้างหรือเปล่าคะแม่
ใครก็ได้เอากล่องพยาบาลมาที
อาจิต มานาฟถอยก่อน
ท่านครับนี่อุบัติเหตุครั้งที่3แล้วนะ แล้วผมก็ส่งเรื่องร้องเรียนไปทางแผนกให้จัดการหลายครั้งแล้วว่าเครื่องนี้มันไม่ดี แต่ไม่มีใครช่วยอะไรเลย ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยท่าน แล้วถ้ามีใครเจ็บตัวกับเรื่องแบบนี้อีกใครจะรับผิดชอบล่ะ หมอน้ำเราสั่งตัวใหม่ไปแล้ว จบพิธีพระพิฆเนศตอนไหนเราจะได้รับของทันที แล้วเรื่องเครื่องนี้เนี่ย เป็นความรับผิดชอบของนายนะมานาฟ นายก็น่าจะรู้ว่าคนงานที่ใช้เครื่องเนี่ยต้องได้รับการฝึกมาก่อน ท่านมันไม่เกี่ยวกับการฝึก มันเกี่ยวกับเครื่องที่มันไม่ดีถ้าเครื่องไม่ดี ต่อให้ฝึกมากแค่ไหนก็ยังอันตรายอยู่ดี ท่านอาจจะไม่รู้นะ ผมบอกคุณเจวานกับคุณอาชนาแล้วให้ปิดเครื่องนี้แล้วเลิกใช้ไปได้แล้ว
เราปิดเครื่องตอนนี้ไม่ได้มานัฟ ฉันบอกแล้วนะว่าท่าน สั่งเครื่องอื่นมาแล้วแต่ว่ามันต้องใช้เวลา ต่อให้นายบ่นไปซ้ำๆแบบนี้ เครื่องมันก็มาถึงไม่เร็วขึ้นหรอกมานัฟ
เจวาน มานาฟจะบอกว่า
ฉันพูดอะไรผิดเหรอ คุณ
ตอนนี้พาอาเจไปโรงพยาบาลไปให้เขาได้รับการรักษาก่อน ไป คนงานทุกคนฟังให้ดีจากนี้ห้ามใครใช้เครื่องนี้อีก มานับ เครื่องจักรทั้งหมดเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของนาย นายพูดว่าฉันปิดเครื่องนี้ตอนนี้หลังจากนี้นายต้องควบคุม ว่าอย่าให้ใครเข้ามาใกล้เครื่องนี้และห้ามใช้เครื่องนี้อีก เข้าใจไหม ครับท่าน
เจวาน ที่นายพูด มันก็ถูกนะ แต่มันไม่ได้หมายความว่านายจะพูดกับหัวหน้านายแบบนั้นได้ เจวานฉันรู้ว่านายกำลังจะได้มั่นกับอาชนา แต่ในบริษัทนี้ อาชนายังอยู่เหนือกว่านาย และอาชนามีสิทธิ์ที่จะสั่งงานทุกคนเราจะล้ำเส้นไม่ได้ ครับท่าน คุณครับ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่น่าจะพูดแบบนั้นกับคุณเลย คุณครับไม่ว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไง เราจะไม่เอามันมาปนกับงาน ผมผิดเอง อาชนะผมหมายถึงคุณ ให้อภัยผมด้วยนะครับ
ไม่เจวานไม่ต้องขอโทษหรอกนะ ฉันไม่ถือสาหรอก
ขอบคุณนะครับ ผมมีเรื่องอื่นจะพูดด้วย
เรื่องอะไรเหรอ
เราจะต้องหยุดเรื่องส่วนตัวไม่ให้มาปนกับเรื่องงาน และเราต้องเอาเรื่องงานไม่มากระทบกับเรื่องส่วนตัวเหมือนกัน เพราะว่าบางที ถ้าเราทำแบบนั้นอะไรๆมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
เจวาน ฉันจะพยายามนะ แต่ขอบอกอะไรเอาไว้นะ ยังไงเราเนี่ยก็มีตำแหน่ง ที่ต่างกันในบริษัทเดียวกัน ปัญหาแบบนี้นะมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แล้วเรานะ จะต้องทำความเข้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้น
มันยากมากสำหรับผม แต่ว่าผมจะพยายาม
เขาคือลูกชายของฉันโง่จริงๆเลย พวกนั้นรักษาแค่นี้เองเหรอ กลับมาบ้านในสภาพแบบนี้เนี่ยนะ
แม่ ไม่ต้องการอะไรเนี่ยเหรอ แล้วจะให้ผมทำอะไรล่ะ
นี่หมายความว่าอย่างไงต้องทำอะไรนะฮะ แกประสบอุบัติเหตุในโรงงาน เพราะเครื่องจักรห่วยๆของพวกมันน่ะ พวกมันก็ต้องชดใช้สิ
นี่แม่
ตอนนี้แม่เป็นประธานสมาคมหญิงนะ แม่แก้ไขปัญหาได้มากมาย ตอนมีคนงานหญิงโดนเอาเปรียบนะ แม่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะส่งให้ผู้จัดการโรงงานเข้าคุกเลยล่ะ แต่ว่าตอนนี้นะ อาชนากับเจวาน จะต้องตอบเราให้ได้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไงล่ะ นี่ฟังนะ พวกนั้นน่ะมันเอาเปรียบแกมากเลย พวกนั้นมันพยายามหนีความรับผิดชอบ แม่ไม่ยอม และแม่น่ะจะต้องเรียกร้อง
ไม่แม่ ผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเรื่องมันแย่ลง อาชนาจะเสียใจเอา ผมไม่ต้องการแบบนั้นหรอก นี่แม่ผมรู้ว่า อาชนากำลังลำบากใจอยู่ และอาชนาก็มั่นไปแล้วด้วย อาชนากำลังเสียใจกับการมั่นนั้นมาก และตอนนี้ยังจะเรื่องนี้อีก ไม่เอาแม่ไม่เอา ผมเล่นกับชีวิตอาชนามามากพอแล้วแม่ อาชนาต้องรับกรรมแทนผม ผมไม่อยากให้อาชนากับเจวานเนี่ย ต้องผิดใจกันเพราะเรื่องนี้ แม่ ผมรู้ดีอย่างหนึ่งนะ คนเรานี่ทำผิดกันได้ แต่การได้รับโอกาสแก้ไขนะ มันยากมากนะแม่
ลุงครับอาชนะ เข้ามาก่อน เชิญครับลุง โอเคลูก สวัสดีครับ
สวัสดีจ้านั่งก่อนนะ
เชิญครับ
สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ เพราะว่าผมมาเชิญทุกคนนะครับ พรุ่งนี้มีวันคเนศจตุรถีเราอยากจะให้ทุกคนไปที่บ้านของเราไปบูชาพระเจ้า
เราไปแน่นอนค่ะ เรากำลังจะไปบ้านของคุณอยู่พอดี เพื่อไปเชิญพวกคุณยังไงล่ะคะ
แสดงว่าบ้านคุณจัดงานด้วยเหรอ
ใช่แล้วค่ะเราจะเชิญพระพิฆเนศขึ้นบ้านค่ะ
โอ้ว้าวดีมากเลยแล้วก็มีหลายอย่างด้วยแล้วบ้านคุณมีพระเจ้ากี่องค์นะ
เรามีรูปปั้นของพระเจ้าหลายองค์เลยค่ะ
อ๋อ ลุงครับ ผมอยากจะคุยกับอาชนาหน่อยขอคุยได้ไหมครับ อันนี้เจวาน เธอจะเป็นอนาคตสามีของอาชูแล้วจะคุยก็คุยสิใครจะว่าอะไรเล่ามันเป็นสิทธินะ อยากจะคุยก็คุยได้เลยขอบคุณครับลุง นั่งก่อนอาชนะ ที่จริงแล้วฉันอยากจะพูดอะไรให้ชัดเจน ฉันคิดว่า เราควรจะคุยกันก่อนแต่งงาน อาชนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันคิดว่ามันจะไม่ดี ถ้าเราสองคนจะทำงานที่เดียวกัน หลังจากแต่งงานแล้ว ฟังนะอาชนะ ฉันรู้ว่าเธอตำแหน่งงานสูงกว่าฉันและฉัน ไม่อยากจะให้เธอสละงาน ฉันจะลาออกจากงานแล้วหางานใหม่เอง
ไม่เจวัน ไม่ต้องลาออกหรอกนะ นี่เจวัน ฉันไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยสักครั้ง เพราะคิดว่าเธอจะไม่คิดมากนะ และถ้าเป็นแบบนั้น ฉันขอลาออกเอง
แต่ว่าอาชนะ
ไม่เจวัน ฉันคิดถึงอะไรเอาไว้แล้วล่ะ และตอนนี้มันยากนะ ที่ฉันจะทำงานที่นั่น เพราะว่า เธอจะอยู่ที่นั่นด้วย รวมถึงมานาฟด้วย และตอนนี้ดามเมธ เขาชื่นชอบเธอมากเลยนะ เธอยังมีงานอะไรให้ทำอีกเยอะที่โรงงานนั่น ฉันไม่อยากให้เธอต้องลำบาก เพียงเพราะความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันก็แค่นั้นเองเจวาน
ปัญหาของฉันหมดไปแล้วสิ เธอจะลาออกจากงาน ฉันไม่อยากจะลาออกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าฉันทำงานที่นี่มาตั้งแต่แรก ฉันอยากจะไปให้ถึงจุดสูงสุดให้ไวที่สุด
นี่คุณคะ
ครับ
มีชิ้นใหญ่กว่านี้ไหมคะ ฉันอยากจะเห็นนะคะ
ชิ้นใหญ่กว่านี้มันถูกขายไปแล้วนะครับแต่มีอันอื่นอีกนะครับลองดูก่อนก็ได้ครับลองดูครับ
ไม่ค่ะ ฉันแค่อยากได้อันใหญ่กว่านี้เท่านั้นเองอะถ้ามีก็เช็คให้ดูหน่อยนะคะ
คุณมาช้าไป5 นาทีเองนะครับเพิ่งมีคนมาซื้อไปเองนะครับ เอามาให้ผมเลย ท่านครับผู้หญิงคนนี้อยากจะได้อันที่คุณซื้อไปนะครับ ก็ทำไมว่าอะไรเนี่ย จะขายเธอได้ไหมครับแล้วท่านก็ซื้ออันอื่นไปนะครับ
ไม่ค่ะมัน
ได้เลยให้เธอไป
ไม่
ขอบคุณครับ เธอมาซื้อของถวายพระเจ้าวันนี้ใช่ไหม ฉันก็มาซื้อ ของเหมือนกัน
ทุกคนที่บ้านน่าจะมีความสุขมากเลยนะพระพิฆเนศจะกลับบ้านแล้ว แม่น่าจะมีความสุขมากๆ
ทุกคนที่บ้านเธอก็น่าจะมีความสุขเหมือนกัน
ที่ชุมชนน่าจะกำลังจัดงานใหญ่ ใช่ไหมล่ะมันน่าจะคึกคักนะ
อีกตั้ง10 กว่าวันจะถึงพิธี เธอจะไปร่วมงานไหมล่ะ
ไม่รู้สิมานะ
นี่ครับ
นี่เงินค่ะ
ขอบคุณครับ
ฉันไปก่อนนะมานาฟ
นี่บุตรปา นั่นน่ะลูกสะใภ้ของปลามาไม่ใช่เหรอ
โอ้พระเจ้า นั่นอาชนานี่นะ
อาชนามาฉันจะไปส่ง
ไม่มานาฟฉันไปเองก็ได้
อาชนาเธอมีของหลายอย่างฉันไปส่งเอง
ดีจริงๆเลยเนอะ
อืม
กำลังจะแต่งงานกับเจวานแต่ก็ยังรักษาความสัมพันธ์กับสามีเก่าเอาไว้แบบนี้นะ
อืม อืม
มานาฟ ชรวนีสบายดีไหม
ก็ดี
แล้วเรื่องวันแต่งงานล่ะ พวกเธอได้เลิกกันหรือยัง
เราจะแต่งงานกันในวันอนันตจตุรเวท เจวาน ฉันหมายถึงว่า เจวาน เขาดีไหม
ก็ดีนะ แล้วเธอถามทำไมเหรอมานาฟ เธอสงสัยเรื่องอะไรเหรอ
วันก่อนเลย เธอสองคนคุยกันเรื่องงานของสามีภรรยา แล้วฉันไม่ได้ยินพอดี
ไม่มานาฟไม่มีอะไรหรอกนะ ฉันตัดสินใจลาออกหลังจากแต่งงานนะ ถ้าฉันได้งานใหม่ อะไรอะไรมันก็จบแล้วล่ะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ
เจวานสั่งเธอเหรอ
ไม่มานะ เขาไม่ได้สั่งหรอก มันเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องทำ ฉันก็เลยออกจากงานมา
เธอคิดถูกแล้วล่ะ
ขอบคุณนะมานาฟ มานาฟ ฉันขอลงตรงนี้แล้วกันนะ
นี่ครับจอดข้างๆหน่อย ไปได้แล้ว
สถิตสถิต
นี่ระวังหน่อยสิ
ฉันดีใจมากๆเลยล่ะ ฉันดีใจมาก
มีอะไรเหรอ
เธอจำได้ไหม ฉันสมัครทำงานที่บริษัทนานาชาติไปเนี่ย สมัครเป็นผู้จัดการการตลาดน่ะ
ใช่
รู้ไหมพวกเขาส่งจดหมายมา
โอ้
แล้วรู้ไหม จาก 1,200 คนเหลือ 100 คนที่สมัครไป ฉันได้เข้ารอบ 100 คนด้วย ฉันโดนเรียกไปสัมภาษณ์ด้วยนะ
อืม
ยินดีด้วยนะหวาชา
ขอบคุณนะคะแม่ แม่คะดูนี่สิ
ว้าวมันดีมากเลยนะจริงๆนะหวาชาถ้าประสบความสำเร็จนะ เธอมีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วนะตอนนี้นะ
หนูพูดความจริงนะ หนูมีความสุขจริงๆเลยค่ะ หนูพักงานมา2 ปีแล้วก็เริ่มทำงานใหม่ มันต้องน่าตื่นเต้นมากๆ แม่คะ เราน่ะควรจะไปกินมื้อค่ำฉลองกันนะคะ ตอนนี้น่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แน่นอนเราต้องฉลองกันนะ